สวัสดีครับ มาตามกันต่อครับกับแนวทาง สูตรเด่นบนรัฐบาลไทย สี่ตัวมาตัว งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งสามตัวเลย ผลที่ออกงวดที่แล้ว ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผลที่ออก เก้าเก้าศูนย์ เลขเบิ้ล เก้าเก้าศูนย์ ปรากฏว่าเด่นแปด เก้าศูนย์หนึ่ง ก็เข้าเก้ากับศูนย์ เข้าเก้ากับศูนย์ งวดที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งก็ยังไปล่าง มีแถมล่างอีก มาดูครับงวดใหม่ครับ งวดวันที่หนึ่งธันวา สูตรก็นำหลัก สูตรก็ นำเก้าคงที่มาตั้ง ตามด้วยหลักหมื่น หลักหมื่นคือห้า ตามด้วยสองตัวล่าง สองตัวล่างก็คือ หนึ่งสี่ จากนั้นก็บวกด้วยเลขเจ็ดคงที่ บวกตามหลัก ตรงหลัก เอาเจ็ดมาตั้งให้ตรงหลักแล้วก็บวกกัน เจ็ดบวกเก้าได้หก ห้าบวกเจ็ดได้สอง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง จากนั้นก็บวกร้อยมาลัยลงมา หก บวกสอง ได้แปด สองบวกแปดได้ศูนย์ แปดบวกหนึ่ง ได้เก้า แปดบวกศูนย์ ได้แปด ศูนย์บวกเก้า ได้เก้า แปดบวกเก้า แปดบวกเก้าได้เจ็ด ได้เจ็ดก็เดินหน้าไป สามครั้งเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ งวดนี้ได้เด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์ตัวไหนจะมาครับ ยังเดินต่อเนื่องครับสูตรนี้ครับยังเดินดีอยู่ไว้ใจได้อยู่ยังเดินต่อครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ